各位大德，大家好，欢迎大家来参加超度法会。今天是大佛日，我们来累积功德，把功德回向给历代祖先以及过世的亲戚朋友。虽然大家不方便来寺院，但你们每位还是爱修功德的。只要大家以法喜的心来参加线上法会，我们将会获得不可思议的功德。在大佛日修功德是一种续佛慧命，也是表达孝顺的一种方式。也就是说，虽然我们的历代祖先已经往生了，我们也可以把供养斋僧、诵经打坐等等所修过的功德回向给他们。
ค่ะ สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลีอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนซูมค่ะ วันนี้วันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ โดยที่ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้นะคะ เพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูม ด้วยความปลื้มปิติก็บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับนะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญทุกบุญนะคะ ทั้งถวายภัตตาหารสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ เพื่อน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติของพวกเราค่ะ
现在，请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ในโอกาสนี้นะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัม มังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
接下来是求五戒仪式，请各位大德双手合十。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ
智者们都说，戒是诸善之基础，诸善之源头，而且是诸法之主。哪一位持戒清净，心净化了，就会戒恶行，使心情愉快、开朗、舒畅、清爽，就能走向涅槃之路。所以，请各位专心一起诵念求受五戒词。
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
请各位大德专心一起诵念求受五戒词。
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
接下来是超度法会。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ พรัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันติทัสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรม อาภย กต ธรรมกตเม ธรรม กุศล ยสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลัง
จิตตัง
อุปานังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปโย
ตัง
รูปารามนังวาสัทธารมนังวา
คัน
ธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารมนังวาธรรมารมนังวายังยังวาปนาราปตสมิงสมัยเยปัสโส
โหติอ
วิเคโปโหติเยวาปนาตสมิงสมัยเย อัญเยปิอาติปติจะสมุปานาอรูปิโนธรรม อิเมธรรมกุศลา ปัญจขันธา รูป
ขันโทเว
ทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ
ขัน
โทตาทกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติ
ตา
นาคตปัจจุปานังอาชังตังวาพหิทาวาโอ
ลา
ริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัน
โยหิตวา
อภิสังกิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโห อาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิ
เต
นะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอาสังฆหิ
เต
นะอาสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะ
วิ
ปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิ
ตัง
ชาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญ
ญาติอิน
ทิยปัญญาติบุคลปัญญาติเกตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปะทะโมอโกปะธัมโมปริหานธัมโมอปริ
หา
นธัมโมเจตนาคาโพอนุราคนาคาโพปุตุชโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลต
โต
อรหะอรหตายปฏิปันโน บุคโล อุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโย
จิกา
โทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเพอาชานา
หินิ
กหังหันติบุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตเพโยสาจิกาโทปรมาโทตโตโสบุค อุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนะติมิชา เยเกจิกุสลา ธรรมาสาเพเตกุสลาลาเยวาปนกุสลมูลาสาเพเตธัม
มา
ลาเยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนัน
ตระ
ปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสย
ปัจ
จโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ
จโยอา
เสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตต
ปัจ
จโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจ วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย 接着请大家接受祝福，把功德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัญชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวสัพเพีย
ติโย
วิวัญชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
ทิขายุโกภวสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพโรโค
วินัส
สันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนา
สี
ริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรม
มา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสัง
คา
จะเมเปตานังทาคินังทาชาบุเพกตมนุน
สรังนา
หิรุนังวาโสโควายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาคินาทินาสังคัม
มิสุ
ปฏิทิตาทิคราตังหิตายาสทานาโสปกาปฏิโสยติธรรมโมจะ
ยัง
นิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาหุลาลาภลัน
จะภิกขุ
นมนุปตินังตุมเหหิบุญญังปสุ
ตัง
อนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：周文昭大德、李金汉大德、黄正宏大德与白丽龙大德、赖鸿军大德。
รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล ครอบครัวกิติภูมิวงศ์และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรสุภาพรไตรนรงค์ กัลยาณมิตรสิทธินนท์สิทธิการ และกัลยาณมิตรจันตรีสวนตะโก กัลยาณมิตรละเอียดสอนซื่อกัลยาณมิตรบุญธรรมอำนวยปรีชากุล กัลยาณมิตรจัญญาคล่องแคล่ว กัลยาณมิตรแอแซ่เจ้า และกัลยาณมิตรสมศรีหรือหรือประเสริฐค่ะ
今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีปุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
稍后六点半，若哪位大德方便，可以一起来做晚课。
อีกสักครู่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มีกิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ ท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญสวดมนต์ร่วมกันนะคะ